ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนในแต่ละปีมีเงินหมุนเวียนถึง100,000 ล้านบาทตลาดสี่มุมเมืองปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ไปไหนไปไหน
ไป
ไปตลาด
ตลาด
ไปตลาดแล้วอย่ามัวเดินเตลิดอย่าไปที่กับตำรวจเดี๋ยวก็จะติดตาราง
ตลาดไหนตลาดไหน
ยังไม่
ตลาดสี่มุมเมือง
ตลาดสี่มุมเมือง
สี่มุมเมืองตลาดกลางค้าส่งผักผลไม้เก่าแก่ของไทยที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีบัดนี้กำลังปรับโฉมใหม่เพื่อแต่งองค์ทรงเครื่องให้ทันสมัยกว่าเดิมด้วยการปรับปรุงพื้นที่ขายให้สวยงามถูกสุขอนามัยมากขึ้น
ตลาดนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
สุดในอาเซียน
ใช้งบแต่งหน้าทาปากเข้าสู่ยุคดิจิตัลถึง 45,000 ล้านบาท
เม็ดเงินต่อวันประมาณครับ
ประมาณ 320 ล้านบาทต่อวันนะครับ ถ้าตีเป็นต่อปีก็100,000 ล้านบาทต่อปีครับ
เพราะฉะนั้นที่คุยออกไปว่าใหญ่ระดับอาเซียนนี่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เนาะ
ถูกต้องเลยครับ
ตลาดแห่งนี้มีเงินหมุนเวียนต่อปีนับแสนล้านบาท
มีผู้คนเกี่ยวข้องอยู่ในนี้กี่คนต่อวัน
55,000 คนต่อวัน
โอ้โห 55,000 คนเนาะ
ใช่ครับ
มาใช้ชีวิตอยู่ในนี้เนาะ
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับ
ถูกต้องเลยครับ
ตลาดสี่มุมเมืองถือเป็นตลาดผักที่ใหญ่ที่สุดของอาเซียนและผลไม้ที่มากที่สุดคือมะม่วง
เราเป็นศูนย์ค้าส่งมะม่วงใหญ่สุดของประเทศ
ใช่
ตลาดผักผลไม้ใหญ่ในอาเซียนมันแค่ไหน
ผักที่เข้ามาประมาณ 8,000 ตันต่อวัน รถที่เข้ามาขาย 1,500 คันต่อรอบนะครับ
ทั่วประเทศไทยของผักและผลไม้จะถูกส่งผ่านมาอยู่ตรงนี้
ถูกต้องครับ
ช่วงโควิดรถพุ่มพวงช่วยทำให้ตลาดเข้าถึงชาวบ้านได้มากขึ้น
ยกมือไหว้ได้เลยครับ
อ๋อสาธุ
<laughs> นี่ผู้มีพระคุณแก่เราในช่วงโควิดระบาด
โป๊ะเชะ
โดนใจ
โดนใจ
โป๊ะเชะโป๊ะเชะ
โดนใจโดนใจ
โดนใจโดนใจ
ตลาดถือเป็นวัฒนธรรมการบริโภคอุปโภคที่สำคัญอย่างหนึ่งของปัจจัย 4ครับ
มีขายน้ำปลาร้าไหม
เยอะแยะเลย
โอ้ยแยะเลยงั้นจะเอาน้ำปลาร้าตราคำรณมาฝากขายด้วย
ยินดีครับ
อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กันเทคโนโลยีเฉิดฉันผู้คนนั้นขยันเหลือใจ บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหนเทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใสมีใช้มีกิน โอ้ย
แฮปปี้ทั่วไทยสุขใจทั่วโลกถ้าตลาดดีผู้บริโภคปลอดภัยไม่ใกล้ไม่ไกลสี่มุมเมืองลำลูกกาปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหนเทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใส